สีขาวทิ่มเบี้ยสูงครับ สีแดงถอยเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีขาวขึ้นเบี้ยสูงถาวร สีแดงเดินเม็ดเข้าไป สีขาวขยับโคน สีแดงเดินขุน สีแดงดันเบี้ยริม สีขาวทิ่มสวน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนขาวกิน สีแดงกิน สีขาวจบด้วยม้า สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวถอยกลับ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอย สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงกิน จากนั้นสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเอาม้ากินเบี้ยคว่ำ สีขาวเอาเม็ดกิน สีแดงกินรุก สีขาวเดินขุน สีแดงกินเบี้ย จากนั้นสีขาวกินโคน สีแดงถอยเม็ดมากิน สีขาวเดินม้าจับเรือ สีแดงทิ่มรุก สีขาวจับขุน สีแดงเอาเรือหนี สีขาวจึงเอาเรือบุกกินเม็ด สีแดงใช้เรือกิน สีขาวกินคืน สีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวเดินม้าจับเรือจับโคน สีแดงแก้โดยการกินรุก สีขาวจับขุน สีแดงเดินเรือหนี สีขาวก็ลุกคาดเรือ สีแดงจับขุน สีขาวกินเรือ สีแดงเอาม้าจับเรือ สีขาวเอาเรือจับม้าและเบี้ย สีแดงทิ่มรุก สีขาวขยับชิดม้า สีแดงรุก สีขาวกิน จากนั้นสีแดงครับตีรุกคาดเรือ สีขาวขยับชิดเบี้ย สีแดงกินเรือ สีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาม้ากิน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้ขุนบีบ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับโคน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าจับ สีแดงเดินเบี้ยหลบ สีขาวขยับโคน สีแดงเดินขุน สีขาวขยับม้า สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวไม่กิน สีแดงขยับ จากนั้นสีขาวเดินโคนอีกครั้ง สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้โคนล็อกขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวปิดเกม ลุกจน